สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Yupharat_nn นะคะ รหัสประจำตัว หกสี่สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ หมู่เรียนที่ หกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะคะ วันนี้จะมารีวิวน้ำยาปรับผ้านุ่ม Comfort ตัวนี้นะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม Comfort ตัวนี้นะคะ มีกลิ่นหอม กลิ่นดอกไม้ผสมกับผลไม้นะคะ ใช้ในน้ำสุดท้ายของการซักผ้านะคะ น้ำยาตัวนี้สามารถติดทนนานทั้งวันนะคะ ไม่ทำให้เสื้อผ้าเหม็นอับ ตากในที่ร่มได้ ซักตอนฝนตกได้นะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ในน้ำสุดท้ายของการซักผ้านะคะ ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มครึ่งฝานะคะ ต่อผ้า สิบถึงสิบห้า ชิ้นนะคะ ให้นำผ้าลงไปแช่ไว้ในน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้นะคะ เป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วสามารถนำเอาไปตากไว้ สามารถตากในที่ร่มก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปตากที่กลางแดดแรงจัดเพื่อให้ผ้าแห้งนะคะ เพราะว่ามันไม่เหม็นอับแน่นอนค่ะ สโลแกนของน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้นะคะ ก็คือหอมติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ